ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม The Ghost นะครับก็เป็นเกมผีนี่แหละนะครับชื่อก็บอกอยู่นะครับ The Ghost ก็ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเกมแบบแบบไหนนะครับก็มันมี perk ด้วยอ่ะเออ มันเป็นเกมแบบแนว Dead by Daylight หรือเปล่านะครับแบบมีฆาตกรมาไล่อย่างเงี้ยเอออาจจะใช่นะครับหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะโอเคนะครับเราหาห้องกันเลย ว้าวสุดยอดไปเลยครับทุกคนมันมืดมากผมไม่เคยเล่นเกมผีเกมไหนที่มันมืดขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าผมเล่นแค่ Granny แล้วก็ I This Horror Game แค่สองเกมเอง <laughs> โอ้โห เปิดเปิดมุมมองไง โอ้โหเราไปกับเพื่อนดีกว่าเราไม่เคยเล่น แบกผมด้วยนะเพื่อน โอ้โหแล้วคือแบบ อะไรวะเนี่ย มืดจัดนะ เราไปกับเพื่อนดีกว่าอันนี้คือ อันนี้คือเพื่อนข้างในนะครับมากันห้าคนนะครับผมสุ่มทีมมา อ่าห้องน้ำนะครับ โอ้โห หืมกลิ่นมาเชียร์ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในนี้นานไม่ได้นะ ผมว่าที่มันมีผีก็เพราะห้องน้ำนี่แหละ โอเค ในห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะผมว่า อ่าไหนดูซิไม่มีนะครับเฮ้ย หม้อไฟโอ้โหนี่มันของดี โห ใหญ่ขนาดนี้ฟาดหัวผีก็ได้นะจ๊ะ ว่าแต่ผีมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมเล่นมาตั้งนานแล้วนะยังไม่เจอผีสักตัวเลยอะไรวะ หรือเกมนี้มันไม่มีผีเหรอ อันนี้คือกุญแจเขียวนะ ก็เราแย่งเพื่อนนะ ไม่โกรธกันเนาะเพื่อนเราก็ช่วยกัน โอเคนะครับ ดูหลังด้วยนะครับ อันนี้ประตูเขียวเหรอโหยไม่ไปดีกว่านะครับถ้าเพื่อนไม่ไปเราก็ไม่ไป อันนี้มาอยู่ในห้องอะไรเนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากนะผมว่าอันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องโถง โอเคไม่ไปนะครับไม่น่ามีอะไรน่าเจอผีมากกว่าเฮ้ย โหยเกือบไปละ เฮ้ยไอ้เพื่อนคนนี้ แย่เลยปิดประตูไว้ก่อนนะครับ ป้องกัน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะผีมันเป็นแบบไหนนะโอเคนะครับ เราก็เดินตามเพื่อนไป แล้วดูตูดมันดิเฮ้ย เฮ้ยมันใช้ไม่ได้เหรอเพื่อน
Dayı titese.
ไม่เสียงอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย นี่ผีแล้วเนี่ย เฮ้ย
Otel.
ปิดประตูเลยแบบนี้นี่ไง อันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องบาสเหรอ โหย เฮ้ย หัวใจเต้นว่ะ เชียร์ละเพื่อนเดี๋ยวรอกูก่อนโอเค เฮ้ยมึงเดินแบบนั้นได้ด้วยเหรอ โหแล้วดูเพื่อนแบกดิ โอเคนะครับเรามาทางนี้ดีกว่านะครับอันนี้เป็นห้องกุญแจแดงเหรอแต่เราไม่มีอ่ะกุญแจเขียว เฮ้ยเพื่อนไปไหนอะอ๋อฝั่งนี้ โอเคนะครับผีน่าน่าจะยังไม่มานะครับอันนี้เป็นเฮ้ยห้องใต้ดินบ้าแล้ว คิดถึงเกมไอเลยนะครับ โอเคนะ เราไปเพื่อนนะครับเราโอ้ทางตันเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยปิดโอเค ผีเปิดประตูไม่ได้นะครับ เอ้ยหรือได้วะ เฮ้ยไม่รู้อะถ้าเปิดได้นี่คือแบบเราเกมได้นะเนี่ย โอเคนะครับเราแบก ไอ้หม้อไฟไว้นะครับ ก็ เป็นพระเออ โอเคนะครับเราเดินตามเพื่อนนะปลอดภัยที่สุดนะครับ เฮ้ยโอ้โห มึงบินมาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มึงโดนแบบนี้เลยเหรอ โหแล้วคือ เราเหลือแค่คนเดียวแล้วเอ้ยมันชุบเพื่อนได้หรือเปล่าวะ แป๊บนึง ชุบได้ไหม ไม่ได้เฮ้ยตายละผมต้องเล่นคนเดียว แย่ละหัวใจเต้น เฮ้ยไหนอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเราไม่ตายนะโมตัสสะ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 เราไม่ตาย เราไม่ตาย เฮ้ย โอเค โอ้โห ผีเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอเคนะครับเรามาห้องรถแล้วนะครับก็โอเคเอาใส่นะครับ ก็ไม่น่าเอ้ย โอ้โห มาอย่างนี้เลยวิ่งใส่เลย แค่นี้เหรอ อันนี้คือมุมมองที่ตายใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแบบนี้เลย ชุบได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะ โอ้โหผมน่าจะเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนนะครับ เออแล้วก็หาของไม่เจอด้วย <laughs> เวลาผีโผล่มาเนี่ยแบบโอ้โหมันไล่แบบ เหมือน Hunter เลยอะแบบ Dead by Daylight เลยอะไรวะเนี่ย